เมืองทองระส่ำหลังแข้งดังจอหมดสัญญากว่า 10 ราย แม้ว่าผลงานในลีกกำลังไปได้สวยสำหรับทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด โดยในฤดูกาลนี้พวกเขาขยับขึ้นมารั้งท็อปโฟร์ของลีกครับ และล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 7 นัดต่อกัน แต่สิ่งที่กำลังสร้างความวิตกให้กับแฟนบอลคือทิศทางของทีมในฤดูกาลหน้าครับ หลังก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากำลังจะเสียนักเตะตัวหลักออกจากทีมหลายคน เนื่องจากกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ครับ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเมืองทองยูไนเต็ดกำลังจะเสียนักเตะอย่างสุพรปีนากาตาโพ กองหลังวัย 27 ปี และบุญทวีเทพวงศ์กองหลังวัย 27 ปี ที่ปฏิเสธการต่อสัญญากับต้นสังกัด และได้สังกัดใหม่เรียบร้อยแล้ว นั่นทำให้สถานการณ์ของทัพกิเลนผยองดูจะสั่นคลอนไม่น้อยในการเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้า เพราะนอกจากทั้งสองรายแล้วมีรายงานว่ายังมีนักเตะทั้งไทยและต่างชาติอีกหลายคนที่กำลังจะหมดสัญญากับเมืองทองยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นลูคัสโฮชา ชาติชัยแสงดาว ทรงวุฒิไคร่ควร โรนันเปเมน พิชาอุทธาวงศกรชัยกุลเทวิน การนรินถาวรศักดิ์คคณะคำยก ซาดอมีซาเยฟ ปุรเชษฐ์ทอดสนิท เอลิกโจฮาน่า และเฮนรี่อาลีเย ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นแข้งตัวหลักของทีมครับ แม้ว่าบางคนอาจจะต่อสัญญากับเมืองทองยูไนเต็ดไปแล้ว แต่ยังไม่มีการเปิดเผย หรือว่าบางคนอาจจะกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญในการฝากอนาคตกับถิ่นทันเดอร์โดมสเตเดียม แน่นอนว่านี่คือภารกิจสำคัญของทัพกิเลนผยอง ที่ต้องทำมากกว่าการหาผู้เล่นมาเสริมแกร่ง โดยเฉพาะการต่อสัญญากับนักเตะดังไม่ว่าจะเป็นพิชาอุทธา ซาดอมีซาเยฟ ลูคัสโฮชาทรงวุฒิไคร่ควร ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าแข้งเหล่านี้กำลังถูกจับตามองอย่างไม่ทิ้งสายตาจากบรรดาทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างแน่นอนครับ